ค่ะ ค่ะ จากร้านพีระศักดิ์เคมีภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์นะคะ วันนี้จะมาสาธิตการเป่าซิงค์หดนะคะ หุ้มสินค้าให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นฉลากนะคะ ใส่ขวดน้ำยาล้างจานค่ะ ตัวนี้ก็คือเรามีจำหน่ายทั้งขวดน้ำยาล้างจานนะคะ มีทั้งไดร้อนจำหน่ายด้วยนะคะ แล้วก็จะมีรับทำตัวซิงค์หดตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของลูกค้านะคะ เป็นแบรนด์ดีเนาะนะคะ ยังไงฝากสนับสนุนลูกค้าด้วยนะคะ อุดหนุนลูกค้าด้วยค่ะ ก็คือเวลาเราใช้นะคะ เราก็จะเอาตัวซิงค์หดเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปในตัวสินค้าตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้เราก็จะใช้ไดร้อน ไดร้อนตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ มันสามารถปรับระดับความแรงได้สองระดับนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ปรับระดับความร้อนนะคะ ความร้อนเนี่ยจะได้เก้าระดับเลยนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ เวลาเราเป่านะคะ เราจะใช้ประมาณ อ่า สาม สี่ ประมาณนี้นะคะ เราจะลองเป่าให้ดูนะคะ ถ้าเกิดความ ความแรงน้อยไปก็เพิ่มความแรงได้เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาเป่าคือเป่าค่อนข้างง่ายมากค่ะ เพราะว่า ตัวนี้คือมันเป็นซิงค์หด เวลาโดนความร้อนมันจะหดอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยสดงดงามนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ฝากติดตามเพจของที่ร้านด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ